ทางด้านกบ รวบใส่ทางด้านเอนโซตีอเลสเตอร์กดแข็งเตียวเซียนดึงครับเปิด ulti ทันทีครับมีฟลอเรนติโนไปลำใส่กระตุกไปหนึ่งเก็บทางด้านเตียวเซียนไปได้ และตรงนี้จะเอาทางด้านเพนต่อและคลิกสิกต่อครับโอ้โหตายไปหมดครับฝั่งสีแดงและ9-0ครับตอนนี้ ฟอร์เรนผมเจอแหลกนี่นับวันนับวันนี่เข้มขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงนี้ครับอะไรครับตีมี่เข้าไปตดใส่โอ้โหเดินหน้าคาเฟนี่ยังคงยิงปูดใส่ครับโอ้โห เตียวเซียนครับจนตายครับแล้วกบก็จะเดินอเลสเตอร์กับตีมี่ครับตดอีกครับ spam skill ใส่ครับเพนไม่ไหวครับอเลสเตอร์จับใส่ไฮยาเตะไฮยาเตะยังหนีออกไปได้ เอาครับมาหนังน้อยมาได้หนึ่งตัวแต่เงินนำแค่ 3K อยู่นะครับโอ้แล้วเตียวเซียนแช่โดนครับอเลสเตอร์โดนกบรวบต่ออาเตียวเซียนแช่ ulti flicker เก็บทางด้านอเลสเตอร์ไปได้ โอ้ตรงนี้ครับตีมี่โดนจับคนทางงานแต่ทางด้านกบเขาไม่เอาตีมี่ครับไป flicker รวบใส่ทางด้านอเลสเตอร์ครับเป็นแอคโคเลตหนีออกไปล็อกซี่ตายไปก่อนครับโอ้โหเอนโซ ยังคงตีกบอยู่ครับเอนโซ คาเฟนี่ตีกบครับกบตายไปคาเลสเตอร์จะเป็นเหยื่ออารมณ์ครับโดนเพนเก็บไปได้ครับแม่ได้อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งครับทางด้านฝั่งสีแดง แล้วตรงนี้ครับเอนโซจะเอาครับเตียวเซียนต่อครับ flicker หนีก็ไม่รอดครับแล้วทางด้านครับล็อกซี่ไปจับใส่เอนโซ รอดออกไปได้ครับเอนโซครับโอ้โห ด้วย เอกออนโมใส่พี่เฉยโอ้แล้วตรงนี้เอนโซโดนล็อกซี่จับครับรอดหรือเปล่าเอนโซรอดไหมโอ้ตีมี่กดชุบขึ้นมาครับแม่บิงกโบและยังมีเตียวเซียนกด ulti แต่ cancel เฉยครับโอ้โหกดเดินทำไมครับแม่เมื่อกี้น่าจะได้แล้วครับ โอ้ คาเฟนี่ โอ้โห เพมีลากแย่งลากวิญญาณนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับด้านขวาป้อมแตกไปแล้วครับฝั่งสีแดงและทางด้านครับคาเฟนี่ฟูซิเลเข้าไปแล้วแปลงอยู่เหมือนกันเตียวเซียนเกิด ulti ไฮเตะผู้ได้บิดเจอเลสเตอร์จับและทางด้านเอนโซไปเก็บกบได้และไหลต่อไปได้เตียวเซียนและก็ล็อกซี่ครับโอ้โห triple kill หรือ ชินนี่คัปเปอร์นะโหดอยู่ และเห็นหมดแล้วตรงนี้ครับต่อยเข้าไปงัดเข้าไปหนึ่งครับเซเลน่าเทวนาเตะ flicker ครับ และแรดก็ต่อยอีกทีเก็บทางด้านเทวนาไปได้ครับและตรงนี้มีเซเนเทียมารับแล้วอเลสเตอร์ฟิกเกอร์หนีออกไปแต่เจอแรดเก็บไปเป็น double kill ซูเปอร์แมนเข้ามาล้วงรับตับแตกด้านหลังเก็บทางด้านซีเนเทียไปได้แต่ซีเนเทียก็เก็บแรสไปได้เหมือนกันเออร์ล่อสับไปใส่ทางด้านซิปเก็บซิปไปได้เหมือนกันแต่ตัวเองก็ไม่รอดเจอซูเปอร์แมนเก็บไปอีกทีครับโอ้โห fight นี่นัวเนี่ยตัวเตี้ยจัด4-2 เทวนะจะเอาซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนจะเอาเน็กซ่าและซูเปอร์แมนอยู่ลึกเกินไปครับอยู่คนเดียวอย่างเหงาๆครับเก็บโดนเก็บไปได้เหมือนกันครับ4-3โอ้โห เจ้าแรดครับ โอ้โหเรียบร้อยได้ไปครับแต่มีแบทแมนจำเพราะบนหน่อยใจซูเปอร์แมนมามีอเลสเตอร์กันให้ครับโอ้โหและโอ้โหจับไม่ทันครับ ซินเนเทียตายไปครับแม่เน็กซ่ามา จะเอาครับโอ้โหโดนไฮเตะเต็มคำเปิด ulti แล้วครับเด็กซ่าเลือดเด้งกลับมาอีกนิดนึงครับซื้อไฟเลื่อนได้อยู่ และตรงนี้เออร์ลั่นควงสว่านแล้วครับซิปอมไฮเตะมีเออร์ลั่นสับไปไม่โดนใครซูเปอร์แมนพ่นลมหายใจซิปกำลังจะตายเรียบร้อยตายไปโอ้โหอะไรครับนวลเนี่ยตัวเตะจากไฮเตะก็ได้บิดด้าน เทวนัทยังคงตีอยู่เก็บแบทแมนไปได้มีแลสไปสอยทางด้านไทเทวนัทแต่มีเซเนเทียมาแล้วอเลสเตอร์จับใส่แลสเหลือแค่ไฮเตะครับตรงนี้ครับน่าจะเป็นเอทของฝั่งสีแดงครับโอ้โห นี่เซเน เทีย ยังไงครับเอาป้อมครับมีด้านแบทแมนจะเอาเข้าด้านหลังแต่เอาหรือเปล่าแบทแมนยังไงเป็นอ้าวไปเอาตอนซินเลสเตอร์กดแข็งแล้วมีแรดเข้าไปต่อยอยู่ด้านหลังครับแบทแมนได้หรือเปล่าเสียแรดไปก่อนครับไฮเตะคู่ในบิดได้ไหมไม่ได้เด็กต้าครับโอ้โหเสียซิปไปแต่ได้ใครมาครับได้เซเนเทียมาอยู่ซูเปอร์แมนไปเก็บศพด้านหลังเก็บทางด้านอเลสเตอร์ไปได้เหมือนกันนะด้านเซเนเทีย ก็เกิดเอเลสเตอร์กลับมาใหม่พร้อมกับอเลสเตอร์ครับโอ้โหแล้วตรงนี้แบทแมน ก็ตายไปด้วยครับเจอเด็กซ่าแล้วเด็กซ่าก็ตายเขาเจอซูเปอร์แมนครับโอ้โหอะไรล่ะ ทำไม อยู่โอ้แล้วตรงนี้ครับแบทแมนเก็บทางด้านเทวนะไปได้แต่ตัวเองก็ไม่น่ารอดเจอล่าเซเนเทียเก็บไปได้เหมือนกันครับแบทแมนและตรงนี้เซเนเทียแลกเลือดกลับเลือดเข้ามาใหม่เออร์ลอไปล้วงลับอยู่ข้างหลังทางด้านเซเนเทียกับทางด้านเลสเตอร์จับใส่ทางด้านใครครับเมื่อกี้แบทแมนซูเปอร์แมนเก็บทางด้านซูเปอร์แมนไปได้ และเออร์ลอก็ตายไปเพราะอยู่ลึกเกินไปครับ ยังไงครับเออร์ไปเปิดใส่แรดแล้วครับตอนนี้แต่ไม่ถึงแรดครับเซเนเทียมาเจอซูเปอร์แมนไถ่เข้าไปครับเซเนเทียแต่ยังหลบการไถ่ของซูเปอร์แมนได้อยู่และจะเก็บซูเปอร์แมนไปได้และจะไหลต่อเอาไฮเตะครับทางด้านเซเนเทียเขาเรียกว่าเลือดขึ้นหน้าแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วแรดเข้าไปปิด job เก็บเซเนเทียไปได้แล้วเทวนะกับเด็กซ่ายังยืนอยู่ข้างหลังครับตีอยู่แล้วอเลสเตอร์กำลังจะเจอแบทแมนเก็บแบทแมนไปได้แล้วเราสับไปโดนทางด้านแบทแมนแล้วตอนนี้ไปเอาซิปแทนครับเออเราเห็นเลือดซิปน้อยแล้วเอซิคิวเก็บซิปไปได้แล้วเอ็กซ่าก็จะเก็บไฮยาเตะ ได้ไหมครับเด็กต้าเก็บเฮเตะได้กดเลือกลวงตาครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินครับโอ้โหแล้วเฮเตะไอ้ทางด้านแรดครับดักพุ่มอยู่ตรงนี้แต่เทวนัทเห็นเจอไถเข้าไปเก็บเทวนัทไปได้ครับแรดแล้วตรงนี้เออร์ลันเจอทางด้านแบทแมนเด็กต้าเจอแรดยังไงจะได้หรือเปล่าได้ครับแบทซูเปอร์แมนได้แบทแมนไปได้แล้วซูเปอร์แมนเข้ามาจะช่วยแบทแมนครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันครับแม่แต่ไม่มีคริปโตไนท์ครับโอ้โหและเรียบร้อยครับเก็บโดนเก็บไปเองครับทางด้านซูเปอร์แมนและยังคงยืนหยัดต่อยเออร์ลันไปอยู่และสับไปโดน เหมือนจะโดน cancel animation ครับโอ้โหเออร์ลันครับแต่เขาคือเออร์ลัน number one ของ Tticc Channel ครับโอ้โห Shining the Hopper ครับนี่ รวมดาราหน้าใหม่เยอะอยู่นะครับแล้วฝั่งส่วนซาตานนี่ก็หน้าใหม่เยอะอยู่นะแล้วตรงนี้ครับแบทแมนไปเก็บเทวนัทได้เลสเตอร์จับรอให้เพื่อนเข้ามาช่วยเอาแบทแมนเรียบร้อยเจอเออร์ลันพวงสว่านโดนเจ็บไปได้แล้วเซเนเทียก็อยู่ตรงนั้นแล้วซิปอมทางด้านซูเปอร์แมนบอกกลับเถอะเพื่อนโดนสับไป1ดอกแต่โลไม่มีครับซิปโอ้โหโลมีครับแต่ยังไม่ได้ใช้ครับโอ้โหแล้วตรงนี้เลสต้าไปป่วนไฟซูเปอร์แมนยังไงไฮเตะผู้ได้บิดแล้วคิดได้ไม่ออกบอกไม่ถูกเขาได้บิดเข้าไปครับเด็กต้ากลับเปิด ulti เลือดกลับมาเต็มเกือบใหม่ครับ และเซอร์เปอร์แมนเจอเออร์เล่าเออร์เล่าเจอซูเปอร์แมนอาร์เลเตอร์อยู่ข้างหลังแต่เซเทียกับเทวนัสตายไปแล้วฝั่งสีแดงแล้วตรงนี้เออร์ลันสับใส่ซิปเอ็กซิคิวเก็บซิปไปได้โอ้โหเออร์ลันติโน่ฟังอยู่ เออร์ลันรอจังหวะและเลสเตอร์โดนแบทแมนและซิปโลใส่ทันทีเก็บอเลสเตอร์ไปได้ก่อนครับแล้วเพิ่มเกราะให้ทันทีครับทางด้านซิปครับ โอ้โหเก็บได้2ด้วยนะทางด้านเดสต้าเปิด ulti ไม่ทันครับน่าจะละเมอไปหน่อยครับโอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเหลือกัน3คนเออร์ลันแล้วแบทแมนเก็บเทวนัสไปได้แล้วตรงนี้เออร์ลันจะเก็บซิปไปได้เหมือนกันเออร์ลันติโน่แล้วสับไปไม่โดนแบทไม่โดนซูเปอร์แมนแต่ทางด้านเซนเทียเก็บแบทแมนไปได้แล้วตรงข้างหลังเออร์เล่าก็อยู่กันเยอะเกินครับแม่อยู่กันครบเลยครับแม่ไม่ไหวครับ3-1แล้วตรงนี้และจะเอาเซเนเทียหลับเกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าและฟิกเกอร์หนีออกไปเซเนเทียจะเอาแรดได้ไหมได้แรดแล้วจะเอาไฮยาเตะต่อ double kill หรือเปล่ามีซูเปอร์แมนเข้ามาช่วยพ่นหายใจเป็นหนึ่งปูดโอ้โหช่วยทางด้านไฮยาเตะหนีออกไปได้ครับทางด้านแบทแมนซูเปอร์แมนแต่ตัวเองจะตายเองหรือเปล่าเรียบร้อยครับแม่คริปโตไนท์ไม่ทำงานครับเพราะตรงนั้นไม่ใช่แบทแมนครับเป็นเซเนเทียครับ โอเลสต้าไปเปิดใส่ไฮยาเตะ มีซิปคอยกันช่วยและอะไรครับนั่นเออล่อตายไปก่อนครับเจอซูเปอร์แมนเข้าไปครับโอ้โหซูเปอร์แมนของเกตก็อตผมบอกแล้วเอาเรื่องอยู่นะ เก็บไพวัน นะไปอีกแล้วครับอย่างไวฮาระเหิดหายไปแล้วทางด้านแลไปต่อยซีเนเทียแกมีเคียวครับเก็บแลไปได้ครับเอาเรื่องครับซีเนเทียเขามีเคียวครับและเลสเตอร์ครับโอ้โหฟิกเกอร์หนีออกไปแล้วซีเนเทียเก็บแบทแมนไปได้แล้วตรงนี้จะเอาซูเปอร์แมนไฮเตะต่อหรือเปล่าโอ้เหลือ2-2ครับตอนนี้โอ้โหซีเนเทียครับมีซิป อมหนีอ้อนออกไปได้และเด็กต้าเปิดสี่คุณในบิดเข้าไปไฮเตะแล้วโดนแบทแมนถูกแกต่อยไป2ครับแบทแมนเก็บทางด้านเทลยังอยู่แต่ซีเนเทียจะหนีรอดหรือเปล่าโอ้โห โอ้แล้วโดทันทีครับเก็บทางด้านซีเนเทียไปได้ฝั่งสีน้ำเงินครับเว้ยแล้วด้าน ขวาเทวนาตายครับคีกำลังจะเข้าบ้านครับแบทแมนกำลังจะจบเกมโอ้โหแบทแมนแบทแมนจะจบเกมและพุ่งแหลนตีป้อมไม่คุยอะไรทั้งนั้นตีป้อมโอ้โหและเรียบร้อยครับแบทแมนนะผู้ยืนหยัดครับโอ้โห อุ้ยแล้วเด็กต้าไปเก็บเด็กเตอร์ได้แล้วจะเอาวันเดอร์ต่อหรือเปล่าวันเดอร์แฟดไปเอาไฮเตะแต่จะเดินไฮเตะเก็บเองครับเดอะแฟดตายไปก่อนแล้วตรงนี้เหลือแค่คนเดียวเด็กต้าก็ไม่น่าไหวเหลือเด็กต้าคนเดียวจะเอาทางด้านครับวันเดอร์วูแมนให้ได้ครับเด็กต้าโอ้โหไม่ได้ครับแล้วจะตายเองหรือเปล่ารอเลี้ยวจะเอาครับเด็กต้าโอ้ฟิกเกอร์จะเอาเด็กต้าเลยครับรอเลี้ยวครับโอ้โหหิวจัดครับรอเลียน มีครับมีการตามลูกเพจครับโอ้แล้วตรงนั้นแจ็คดึงใส่ทางด้านรอเลี้ยวจะมีให้ เตะผู้ได้บิดปิดจ็อบไปได้แล้วตรงนี้เหลือคลิปหนึ่งตัวแล้วป้อมจะแตกเด็กต้าเข้าไปล้วงใส่รอเลี้ยวแล้วเราก็มาแล้วควงสว่านมาต่อจะเอาลิกเตอร์กับไฮเตะและเก็บรอเลี้ยวไปได้ครับทางด้านเด็กต้าแล้วจะไฮเตะต่อเด็กต้าเด็กต้าว่าไงเก็บไฮเตะไปได้เพิ่มกดอันติเพิ่มเลือดขึ้นมาใหม่แล้วจะเอาลิกเตอร์ต่อ ได้ไหมลิกเตอร์ตัวนี้ยังมีทาริเอตหนีสู้สุดชีวิตก็ไม่ไหวครับวันเดอร์วูแมนมาแต่ตอนนั้นมี3คนจะเก็บทางด้านเออร์ล่อไปวันเดอร์เก็บวันเออร์ล่ไปได้แล้วตัวเอาเดอะแฟตต่อครับทางด้านวันเดอร์แต่มีเด็กต้ามาคอยกันไว้อยู่แล้วตรงนี้ลิโป้กำลังจะมาบันนี่ซ้อนเดอะแฟตและยังไงเออร์เล่าโอ้โหไปอาลิโป้ แล้วแก๊กดึงทันทีลิโป้เปิดคอลเลอร์แก๊กกดดูดแล้วตรงนั้นเออร์ล่อไม่มีอันติเรียบร้อยโดนเก็บไปได้แล้วตรงนี้ครับลิโป้นำทัพไดป้อมครับและเตะผู้ใดบิดเก็บทางด้านแก๊กกับเอลสูไปได้ครับโอ้โหเกิดไฟ ขึ้นผมดูไฟก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วรอนเดอร์แวนเก็บทางด้านเอลสูไปได้แล้วให้เตะผู้ใดบิดเข้าไป ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินครับเดอะแฟตเข้ามาแล้วทีหลังมาช้าแต่มานะโอ้โหวันเดอร์ยังผู้ยืนหยัดครับเดอะแฟตมาไม่ทันครับ แม่ 4-3ครับลิโป้เกิดแล้วครับตอนนี้แล้วแก๊กยิงโดนทางด้านลิกเตอร์ลิกเตอร์กดหนีสุดชีวิตรีเดอะแฟตเข้าไปรวบใส่ได้ลิกเตอร์ไป1ครับเดอะแฟตแล้วหนีออกไปได้ด้วยแล้วทางด้านเด็กต้าครับแทงให้สุดๆครับเก็บวันเดอร์เก็บทางด้านใครไปได้ครับโอ้โหวันเดอร์ยังยื้อยุดฉุกกระชากลากถูครับโอ้โหตายไปอยู่ดีแต่ลิโป้ไปล้วงข้างหลังมีเอลซูกำลังจะมาตามช่วยแล้วแก๊กยังยื้อยุดฉุกกระชากลากถูอยู่ข้างหน้าแล้วเดอะแฟตกำลังจะต้องหนีเอลซูกำลังจะต้องหนีลิโป้กำลังจะมาแล้วจะได้ทางด้านลิโป้โอ้โหได้ลิโป้ไปอยู่ครับเอลซูแล้วตรงนี้เหลือลอเรียวกับเอลซูแล้วก็เดอะแฟตครับลอเรียวยังคงลำอยู่ใส่เอลซูเอลซูยังต้องหนีสุดชีวิตเดอะแฟตมาช่วยไว้ไม่ทันแล้วเดอะแฟตกำลังจะมาต่อยใส่ลอรีอันลอรีอันยังแดดหนีออกไปได้อยู่เดอะแฟตต่อยต่อยตีตีโอ้โหเก็บได้ครับเป็นเอสองฝั่งสีน้ำเงินแล้วตอนนี้เหลือเดอะแฟตคนเดียวโอ้โหด้าน ซ้ายลิโป้มาให้กลับครับโอ้โหลิปเปอร์ปอคอเลอร์เหลือเอลสูคนเดียวที่จะกลับบ้านเด็กต้าบอกโอเคไม่กลับก็ได้ครับเปิด ulti ขึ้นมาเลือดเด้งมาน้อยหนึ่งครับโอ้โหแล้วตรงนั้นรอเลี้ยวเอเชียน แช่โดนโอเมก้าครับแล้วตรงนี้ครับเอนโซกระตุกใส่ทางด้าน เตียวเซียนครับแล้วมีฟอร์เรนมาปาดอกใส่เฮียวเซียนแก๊กวิปเก็บทางด้านเตียวเซียนไปได้บอลขาดขึ้นม้ามาตรงนั้นหลังก็เจอเอนโซเก็บแก๊กไปได้ลงม้าสำเร็จครับวอลขาดแต่ตรงนั้นอยู่กันครบครับฝั่งสีแดงและวอลขาดก็ตายแต่คิวเลนมาล้วงใส่วิปเก็บไปได้แต่ตรงนั้นมีกัน4คนครับทางด้านคิวเลนต้องรีบถอยหนีเอนโซกระตุกไปเก็บทางด้านกระตุกโดนคิวเลนคิวเลนโดนยังไงยังอยู่หรือเปล่าคิวเลนก็เจอเอนโซเก็บไปได้แก๊กดูดช่วยไว้ไม่ไหวครับตรงนั้น ยัง ไงครับบัฟแดงตรงนั้นครับวีล่าโดนแช่ครับโอ้โหแล้วทางด้านครับบอลขาดตามน้ำเก็บวีล่าไปได้ครับโอเมก้ามาช่วยไว้ทันแล้ววิปกำลังจะโดนล้วงครับตรงนั้นอยู่กัน3-2คนครับแล้วตายไปอีกครับวิปแล้วบอลขาดขึ้นม้ามาลงม้าสำเร็จครับแล้วยังไงฟอร์เรน ปาดอกเก็บดอกไม่ได้ตายไปอีก อยู่กันครบครับทุ่ม เรียกว่าหายใจลดต้นคอกันนะ เลือดออกมาก่อนฟอร์เรนปาดอกไม่โดนแต่เจอวีล่าสตันโอเมก้าไปโซนอยู่ด้านหลังแก๊กดูดไปไม่โดนแต่เตียวเซียนตายไปแล้วเรียบร้อยครับวีล่ากำลังจะโดนลิกเตอร์เก็บไปได้เหมือนกันและตรงนี้โอเมก้ามาโซนฟอร์เรนยังปาดอกเก็บมีวิปมาจะได้ไหมวิปโดนคิวเลนล้วง ฟิกเกอร์หนีเข้าไปตรงนั้นเจอวอลขาดจับมือเอนโซยังอยู่ครบครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับเก็บไปได้ครับฝั่งสีทางด้านสีแดงครับโอ้โหโอเมก้ามาแล้วยังไงจะเกี่ยวไม่โดนครับเอนโซครับลิกเตอร์ stack ครบและงัดเข้าไปก็ไม่ไหวครับเอนโซเก็บเอทไปได้เอ้ยไม่เอทครับมีแก๊กอยู่ตรงกลางครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห โอ้ยดึงโดนวีล่าครับโอ้โห เรียบร้อยครับ แม่นอยู่ครับเอาเรื่องครับ ไปโซนจะเอา ทางด้านเทอร์เซียนยังฟิกเกอร์หนีออกไปได้แต่มีเอนโซมาเก็บไปได้เหมือนกันครับแต่ด้านหลังครับแตกเหมือนกันครับฝั่งสีแดงครับวิปตายไปโอเมก้าไปช่วยไว้ทันนักคิวเลนเจอเอนโซเอนโซจะเอาคิวเลนเอนโซอินเลนเอนโซคิวเลนลิกเตอร์เอนโซและจะเอาได้ลิกเตอร์แทนครับทางด้านเอนโซแล้วหวดยับใส่ทางด้านคิวเลนเอนโซตีแซ่หวดยับและโอ ตรงนี้ครับมาโซนเยอะวิปโดนแช่ครับคิวเลนจะเอาครับเจอเซียนไปแวะได้ไปด้วยครับแล้ววอลขาดขึ้นม้าลงม้าสำเร็จและจับมือไปโดนใครไม่รู้เหมือนกันแล้วตรงนี้ฟอร์เรนหนีออกไปแล้วเสียโอเมก้ากับวิปไปครับฝั่งสีแดง ยังมี หนีอยู่แล้วเจอด้านเอนโซครับเจอโอ้กระตุกโดนทางด้านวิลเลนครับเก็บคิวเลนไปได้แล้วจะเอาทางด้านเตียวเซียนต่อเตียวเซียนมี passive เก็บทางด้านเกาะครับกันทางด้านเอนโซไปได้แล้วเรียบร้อยเจอวีล่าเก็บไปได้ครับทางด้านเตียวเซียนและเอนโซครับกำลังจะตีใส่แก๊กเก็บแก๊กหรือเปล่าคาป้อมไหมแก๊กกดล้างก็ไม่ไหวครับโอ้โหแล้วเอนโซยังคงตีอยู่ตีจบดูดไปได้แล้วแต่กระตุกรอบสุดท้ายไม่โดนแต่ก็มีแดชเก็บทางด้านแก๊กไปหรอ โอ้แล้วตรงนี้เอนโซโดนแช่ครับเอาละยังไงได้ไหมไม่เอาได้ครับเรียบร้อยครับเอนโซตายไปครับแช่ของเจลเซียนครับระวังครับกล้าไป โดนวิปโดนวิปเจอริปเตอร์งัดเข้าไปยังแดดหนีเอาไปได้แล้วเอนโซกระตุกใส่ทางด้านแจ็คเก็บแจ็คไปได้ก่อนหรือเปล่าครับเอนโซแต่วีล่าโดนทางด้านคิวเลนล้วงไปแล้ววิปกำลังโดนล้วงรับแต่ด้านหลังเวอร์ไปหมดแล้วฝั่งสีแดงแต่ด้านหลังของฝั่งสีน้ำเงินก็น่าจะเวอร์เหมือนกันครับโอ้โหเหลือรอดไปได้เป็นทางด้านเตียวเส้นหนีออกไปได้อยู่แล้วตรงนี้ลิกเตอร์ก็จะต้องหนีครับมีโอเมก้ากับเอนโซและเอนโซโดนแช่ครับโอ้โหแม่ไม่มีล้างครับไม่งั้นแม่ได้ไปอยู่แล้ว โอ้แล้ววอลขาดเจอวีล่าสตันเข้าไปโอ้โหปล่อยข้างคาวครับวอลขาดไม่ทันลงมาครับเรียบร้อยครับโอ้โห ชาร์ปลอยครับนะคิว เลนครับยังไม่ได้ใช้ตีแล้วกระโดดหนีเข้าไปวีล่ากำลังจะไปเอาแก๊กแต่เจอคิวเลนล้วงกลับไปได้แล้วได้เจอวิปต่อครับคิวเลนบอกโอ้โหนั่นมันเหยื่อโอชะครับ แล้วฟอร์เรนโดนแช่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับตายไปครับทางด้านโอ้แล้วตรงนี้ครับเอนโซแกเก็บทางด้านเจลเซียนได้เหมือนกันครับวอลขาดลงมาจับมือไม่โดนใครครับเหนียวไปได้แล้วลิกเตอร์เจอวิปงัดใส่วิป1 2 2ไม่2ไม่โดนครับจะมีวีล่าเข้าไปกดรีทาลิเอทยังหนีรอดหรือเปล่าวิปได้ตีครับตอนนี้ โอเคเก็บทางด้านลิกเตอร์ไปได้ครับคิวเลนแกเอาแล้วครับจะหาวิปครับแต่วิปแกหนีเอาไปในป้อมแล้วตรงนี้แก๊กเจอวีล่าสตันเก็บทางด้านแก๊กไปได้ครับฝั่งสีแดง